นุษย์ผู้สูงวัยอย่างเราๆตอนนี้ประสบปัญหามากค่ะ โดยเฉพาะโรคอ้วน ความดันสูง สุขภาพจิตเสีย สมองเสื่อม หรืออะไรหลายๆแบบที่เข้ามาประเดประดังเยอะแยะไปหมด แล้วพวกเราจะมีวิธีการจัดการกับสุขภาพกาย สุขภาพจิตของเราอย่างไร ให้เราอยู่ในสังคมหรืออยู่ในโลกมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย ที่แน่ๆไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน เราสามารถอยู่ดูแลตนเองได้อย่างปลอดภัย เราจะทำยังไงกันดีคะ ป้ากาว่าอันดับแรกนั่นคือการดูสุขภาพกาย ให้เรามีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันดี เป็นอันดับหนึ่งค่ะ ที่สำคัญนั่นคือการดูแลเรื่องอาหารการกิน มีนักโภชนาการกล่าวไว้ว่า ถ้าเป็นเบาหวานดื่มชาใบหม่อนก่อนอาหารวันละ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าเป็นความดันสูง ให้กินใบหม่อนที่ช่วยขับปัสสาวะลดความดันก่อนนอน การควบคุมน้ำหนัก ควรกินผลหม่อนที่ช่วยให้เราอิ่มนาน เพราะมีไฟเบอร์สูง คงแปลกใจไม่น้อยนะคะ อยู่ๆป้ากาก็มาพูดถึงเรื่องหม่อนอีกครั้ง เคยลงมาแล้วหนหนึ่งเกี่ยวกับลูกหม่อนหรือบอนเบอรี่ วันนี้ขอพูดอีกสักครั้งนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งใกล้ตัวที่เราหากินกันง่ายๆ แต่พวกเรามักจะทำอะไรที่คุ้นเคย เคยชิน จนลืมมันไปถึงประโยชน์ที่มีอยู่มากกว่า พืชหรือผลไม้เมืองนอกเมืองนาที่ราคาแพง ทั้งๆที่ต้นหม่อนเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตง่าย ตายยากนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นกระถางข้างบ้านให้เราใช้ประโยชน์ได้อย่างเหลือเฟือ ทำไมเราไม่ทำกัน หรือเพราะมันใกล้ตัวเกินไป กินง่าย อยู่ง่าย ค่อยว่ากันภายหลัง ไม่เอานะคะอย่างนั้น เรามาดูถึงประโยชน์และสรรพคุณของมันกันดีกว่า ป้ากาขอกล่าวอ้างของนักโภชนาการที่ให้ไว้ว่าหม่อนช่วยในเรื่องของเบาหวาน ช่วยในเรื่องของความดันโลหิตสูง และผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นี่คือสาเหตุหลักที่วันนี้เราจะต้องพูดกัน ซึ่งนักโภชนาการให้แนวทางไว้ดังนี้นะคะ การควบคุมน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะที่ผู้มีภาวะเบาหวาน ควรจะดื่มชาใบหม่อนวันละ หนึ่งถึงสอง ถ้วย ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ เพราะชาใบหม่อนจะมีสาร ดี เอ็น เจ นะคะ ที่ช่วยยับยั้งเอนไซม์ย่อยน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารไม่พุ่งสูงจนเกินไป แนะนำให้ดื่มอย่างต่อเนื่องไม่เกิน สาม ถ้วยต่อวัน ผลหม่อนสดหรือผลหม่อนแห้ง ช่วยลดไขมันในเลือด ควบคุมน้ำหนัก เพราะว่าในผลหม่อนจะมีไฟเบอร์สูง ช่วยในการเพิ่มการขับถ่ายและลดการดูดดูดซึมไขมัน แนะนำให้กินอย่างน้อยวันละหนึ่งกำมือ หรือประมาณ สามสิบ กรัม ผลหม่อน ต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัยเสริมภูมิคุ้มกัน โดยการทำเป็นน้ำหม่อนสด หรือไวน์หม่อนช่วยเพราะว่าอุดมด้วยวิตามินซี เอ และสารแอนโทไซยานิน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ป้องกันมะเร็งได้บางชนิด และเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีอีกด้วย ส่วนคุณสมบัติข้อนี้ป้ากาชอบ นั่นคือดูแลความดันโลหิต ระบบไหลเวียนของเลือด นั่นคือใบหม่อนต้มดื่ม อาจจะเป็นสดก็ได้หรือแบบแห้งก็ได้ เพราะมันช่วยลดความดันโลหิต ช่วยให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่น ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ แต่แต่ต้องบอกก่อนนะคะ หม่อนไม่ใช่ยารักษาโรค แต่การบริโภคควบคู่ไปกับอาหารหลากหลายจะเป็นประโยชน์มากกว่า ฉะนั้นจึงไม่ควรดื่มชาหรือกินลูกหม่อนมากจนเกินไป เพราะใบหม่อนอาจจะลดน้ำตาลในเลือดได้มากขึ้น หากใช้ร่วมกับยาเบาหวานจึงต้องควรระวังเป็นพิเศษ แต่ข้อนี้น่าจะดีเพราะว่านักโภชนาการได้คุยเอาไว้ว่า การกินหม่อนสามารถกินต่อเนื่องได้ในระยะยาว เพื่อให้เห็นผลชัดในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือลดไขมัน ได้แนะนำบอกวิธีในการกินว่าในตอนเช้าควรเป็นชาใบหม่อน ร้อนๆหนึ่งถ้วยไม่ใส่น้ำตาล เพราะมันจะช่วยดูดซึม ซึมอาหารได้เป็นอย่างดี โดยควรดื่มก่อนอาหารอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีจะช่วยได้เป็นอย่างดี สำหรับในมื้อกลางวันก็ควรเป็นผลหม่อนสดโดยรับประทานแทนผลไม้ เพราะไม่มีรสหวานช่วยได้หลายเรื่องเชียวล่ะค่ะ ที่แน่ๆคือมีไฟเบอร์สูง ช่วยในการควบคุมความอยากอาหาร และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนมื้อเย็นควรเป็นผลหม่อนปั่นไม่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำนิดหน่อย เพื่อช่วยในการถ่ายท้องหรือควบคุมน้ำหนัก ส่วนช่วงเวลาว่างๆหรืออะไร ถ้าเราต้องการควรจะเป็นชาหม่อนเย็น หรือชาหม่อนใส่มะนาว หรือผลหม่อนอบแห้ง ป้ากาอยากบอกวิธีทำชาใบหม่อนให้พอรู้นะคะ ถ้าเป็นหม่อนสดใบหม่อนเนี่ยเราเด็ดจากข้างบนยอดสุดจนถึง สี่ห้า ใบลงมานำมาล้างให้สะอาด แล้วต้มน้ำร้อนใส่พอเดือด แล้วยกขึ้นมาตั้งให้พออุ่นแล้วรับประทาน หากต้องการชาใบหม่อนแบบแห้ง ก็ทำง่ายๆค่ะ เด็ดเหมือนเดิมแล้วนำมาตากให้ แห้งสัก สามสี่ แดดนะคะ พอให้แห้งกรอบ แล้วก็เก็บใส่กระป๋องนะคะ ปิดฝาให้แน่น เวลาจะใช้ก็นำมาใส่ในน้ำร้อน ตั้งสักพักหนึ่งให้ออกสีแล้วจึงค่อยรับประทานนะคะ แต่ต้องดูระวังไว้นิดนึงนะคะ ไม่ควร ตั้งไว้นานจนเกินไปเพราะอาจจะมีราก็ได้ ในใจของป้ากาแล้วชอบให้กินชาใบหม่อนสดจะดีกว่า มีคุณภาพหอมซะด้วย ลองดูนะคะ ตัวป้ากาเองปลูกไว้ในสวน ทำเมื่อไหร่กินก็กินได้ ส่วนมากแล้วก็ใช้ใบสดค่ะ แต่ก็จะกินสลับนะคะ วันนี้เป็นชาใบหม่อน พรุ่งนี้จะเป็นชาใบเตย เพราะมันคู่กันลองทำดูนะคะ กินแล้วสดชื่นสบายอารมณ์ ทำให้เราไม่เครียด